สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคม 2565 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะเมื่อเวลา 01 ค่ะ ร่องความกดอากาศต่ำนะคะพาดผ่านค่ะบริเวณนะคะภาคเหนือตอนบนนะคะ เข้าสู่นะคะพายุโซนร้อนหมาออนค่ะ ซึ่งพายุตัวนี้นะคะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ ส่วนนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะเมื่อเวลา 9 นาฬิกานะคะตกพบนะคะกลุ่มเมฆค่ะอยู่บริเวณนะคะทะเลอันดามันแล้วก็ทะเลอ่าวไทย ภาพเรดาร์ชุมพรเมื่อเวลา 9 นาฬิกาค่ะตกพบนะคะกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะอยู่บริเวณนะคะทะเลอันดามันแล้วก็ทะเลอ่าวไทยค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงพาเมื่อเวลา 9 นาฬิกาค่ะตกพบนะคะกลุ่มเมฆนะคะกลุ่มฝนนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะอยู่บริเวณทะเลอันดามันนะคะและบริเวณนะคะจังหวัดกระบี่ค่ะ ต่อไปเรามาดูรายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะวัดได้ 36.5 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะวัดได้ 22.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงนะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานนะคะจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะฝนนะคะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะวัดฝนสูงสุดได้ 32.3 มิลลิเมตรนะคะที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คงยังมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะคะบริเวณนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็เพชรบุรีค่ะพัทลุงสงขลายะลาและก็นราธิวาสนะคะฝนจะอยู่ที่40%ของพื้นที่ค่ะส่วนจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและก็ปัตตานีนะคะจะอยู่ที่30%ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุดนะคะอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยค่ะก็จะยังเป็นลมนะคะตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็วลมนะคะอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะชาวเรือนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศนะคะตั้งแต่วันที่ 25 นะคะไปถึงที่ 31 สิงหาคมค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะวันที่ 25 นะคะจะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะคะอยู่ที่14% 40 ของพื้นที่ค่ะแล้วตั้งแต่วันที่ 26 ไปนะคะจนถึงวันที่ 31 ค่ะฝนจะลดลงนะคะอยู่ที่30% ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 26 นะคะ จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40%ของพื้นที่ ส่วนวันที่ 27 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 31 ค่ะ ฝนก็จะลดลงเช่นกันค่ะ อยู่ที่30%ของพื้นที่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน